ผัดพริกผักบุ้งนะคะ มีผักบุ้งที่หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูสามชั้นหั่นแล้วค่ะ ตอนนี้น้ำก็งวดลงแล้วนะคะ ควรจะ เอาน้ำให้เหลือน้ำคลุกค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นใส่เต้าหู้ลงไปนะคะ นะคะ สวัสดีค่ะ ครูวรรณนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูวรรณ-Kanogwan ค่ะ ตอนนี้ครูวรรณอยู่ในครัวนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเย็นค่ะครูวรรณจะมาทำกับข้าวค่ะ กับข้าวที่ทำวันนี้มีสองอย่างค่ะ เผ็ดกับจืดค่ะ เผ็ดก็คือผัดพริกผักบุ้งใส่หมูนะคะ จืดก็คือผัดเต้าหู้ค่ะ ไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ นี่คือวัตถุดิบ ในการทำผัดพริกผักบุ้งนะคะ มีผักบุ้งที่หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูสามชั้นหั่นแล้วค่ะ แล้วก็น้ำพริกแกงค่ะ ส่วนเครื่องปรุงรสก็มี3อย่างนี้นะคะ ซอสฟ้า ซีอิ๊วขาว ซอสหอย แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนในการทำก็ไม่ยากค่ะ ตั้งกระทะบนเตานะคะ เปิดไฟค่ะ หลังจากเปิดไฟแล้วเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณนะคะ รอจนกระทะร้อนนะคะ เมื่อเห็นว่ากระทะร้อนแล้วนะคะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ พริกแกงที่ใส่ตามความชอบนะคะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากค่ะ ถ้าชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะ หลังจากนั้น ใส่หมูลงผัดค่ะ ฉุนมากเลยค่ะ เมื่อหมูสุกแล้วนะคะ ใส่ผักบุ้งลงไปค่ะ ผัดให้ผักบุ้งยุบตัวลงนะคะจะนิ่มค่ะในขั้นตอนนี้เราจะเติมน้ำลงไปเลยค่ะ ประมาณค่ะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ เมื่อ ผักบุ้งยุบตัวแล้วนะคะ เราจะมาปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำมัน ซีอิ๊วขาวก่อนนะคะ2ช้อนค่ะ ซอสหอย 3ช้อนนะคะ3ช้อนค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะคะ วันชอบหวานๆนะคะ มันจะใส่ไป1ช้อนชา2 3 4ค่ะ4ช้อนชาพูนๆนะคะ หลังจากนั้น คลุกเคล้านะคะ ชิมรสค่ะชิมรสดูใช้ได้หรือยัง ใช้ได้แล้วค่ะใช้ได้ค่ะเราจะต้องผัดจนกระทั่งน้ำแห้งนะคะมาดูกันค่ะ ตอนนี้น้ำก็งวดลงแล้วนะคะ ควรจะ เอาน้ำให้เหลือน้ำขลุกขลิกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นปิดไฟค่ะ เตรียมตักเสิร์ฟนะคะ ควรจะตักใส่ถ้วยนะคะ ผักบุ้งหมูสามชั้นนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ
เมนูต่อไปคือผัดเต้าหู้นะคะ เราจะมาเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ เราจะซอยหอมแล้วก็ตอกไข่นะคะ หลังจากตอกไข่แล้วนะคะ เราใช้ไข่2ฟองนะคะ เราจะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตีให้แตกนะคะ
ต่อไปเราจะมาเตรียมเต้าหู้นะคะ อันนี้เป็นเต้าหู้ปลาค่ะ เราจะหั่นนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นสี่ค่ะ ชิ้นเล็กๆนะคะ ไม่ชอบชิ้นใหญ่ค่ะ เดี๋ยวมาดู ขั้นตอนต่อไปนะคะครูวรรณจะหั่นให้ เสร็จก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเอาเต้าหู้คลุกลงไปใน ไข่นะคะ ใส่หมดเลยค่ะ ต่อไปคลุกเคล้านะคะใช้ช้อนค่อยๆคลุกค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันลงไป รอจนกระทั่งน้ำมันร้อน เมื่อน้ำมันร้อนแล้วใส่เต้าหู้ลงไปนะคะ ควรใช้ไฟปานกลางนะคะ ใช้ทัพพีคนค่ะ ใส่ไข่ที่เหลือให้หมดนะคะ ทอดจนกระทั่งแห้งนะคะ เมื่อแห้งแล้วนะคะปิดไฟค่ะ ตักขึ้นพักไว้นะคะ
หลังจากนั้นเราจะผัดหมูสับนะคะ แล้วปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวและน้ำตาลทรายค่ะ
หลังจากนั้นใส่เต้าหู้ลงไปนะคะ คนค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นใส่ แป้งข้าวโพดนะคะ ดูปริมาณเอานะคะว่าคนไปไหม เมื่อแป้งสุกแล้วนะคะปิดไฟค่ะ คนประมาณนี้ค่ะ โรยด้วยต้นหอมนะคะ แล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็แต่งหน้าด้วยต้นหอมอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะกับข้าวเย็นนี้ค่ะ มีผัดพริกผักบุ้งกับหมูสามชั้น ผัดเต้าหู้นะคะ แล้วก็มีปลาเค็มย่างนะคะ เดี๋ยวจะยกไปให้แม่รับประทานนะคะ วันนี้ครูวรรณก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ